อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง The Best Ford ผมเบสที่ปรึกษาการขาย Ford ไซดาบี้เจริญนคร วันนี้ผมขออนุญาตพาทุกๆท่านนะครับ มาพบกับ NextGenRanger XLT ทั้ง สอง คันนี้นะครับ จะมีทั้งตัว Open Cab และ สี่ ประตูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจ้งเกี่ยวกับตัวสเปคคร่าวๆ และแคมเปญของ สอง คันนี้นะครับ ว่ามีความพิเศษอย่างไรจากทางไซดาบี้เจริญนครเรานะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมขออนุญาต ทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Best Ford ไว้ด้วยนะครับผมมาครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันว่าแคมเปญและสเปคของเจ้า สอง ตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับ ที่ทางไซดาบี้เจริญนครเรามอบให้กับทางคุณลูกค้าทุกๆท่าน ไปครับ มาครับมาดูค่าตัวของ XLT ตัว ดี บี แอล นะครับ ตัวนี้ค่าตัวปกติของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาท แต่ความพิเศษของตัวนี้นะครับที่มีอยู่ที่ Ford ไซดาบี้เจริญนครเรานะครับ จะเป็นตัวที่บวกแพ็กเกจพิเศษเข้าไปด้วยนะครับ อีก สี่หมื่น บาทนะครับ ราคาเบสเสร็จจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจพิเศษพิเศษที่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย หลักๆที่จะได้มานะครับ ก็จะเป็นพวกเรดาร์กันชนด้านหน้านะครับผม และตัวตรวจจับคนเดินถนนอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบเปิดปิดไฟสูงแบบอัตโนมัตินะครับ และตัว lane keeping นะครับที่ให้มากับออปชันพิเศษตัวนี้นะครับ ในส่วนท่านใดที่กำลังมองหา XLT นะครับ เรียนตามตรงว่าตอนนี้เป็น rare item มากนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหาสามารถทักมาสอบถามและพูดคุยกับผมเบส ที่ปรึกษาการขาย Ford ไซดาบี้เจริญนครได้เลยนะครับ เรียนตามตรงครับลูกค้าว่าเหลือไม่เยอะครับ และมีความพิเศษอย่างมาก และที่สำคัญเลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับที่ฟรีดาวน์หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือชุดแต่งนะครับ คุณลูกค้าชอบแบบไหน ทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับ เรามีทางออกให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูตัวรถรอบๆคันนะครับ และสเปคที่มาจากโรงงานว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม อ้าวมาดูกันครับว่าในส่วนของด้านหน้าของ XLT นะครับสเปคเดิมๆจากโรงงานเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมีความเรียบหรูดูดีทีเดียวนะครับ จะเห็นว่ากระจังด้านหน้าเนี่ยที่มาเนี่ยพร้อมโลโก้ Ford นะครับตัวนูนนะครับเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ พร้อมกับตัวกระจังหน้าที่มาในลุคโครเมียมนะครับดูพรีเมียมอย่างอย่างดีเลยนะครับผมในส่วนของไฟด้านหน้านะครับจะมีรูปแบบเป็น Daytime Running Light เป็นไฟ C-Clamp นะครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford โดยเฉพาะเลยนะครับ และตัวนี้ครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ว่าความพิเศษของตัวบวกแพ็กเกจก็คือจะมีการ ใช้ตัวระบบควบคุมไฟสูงนะครับมีการปรับแบบออโต้ด้วยนะครับ และในส่วนของด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกจะเป็นชนิดหลอดฮาโลเจนนะครับพร้อมมาด้วยตัว C-Clamp นะครับที่ชุบโครเมียมมานะครับและด้านนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับที่มาจากโรงงานบวกเข้าไปให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวบวกแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามครับคุณลูกค้ากับสเปคเดิมๆที่มาจากโรงงาน ซึ่งท่านใดถ้าชอบในการแต่งเพิ่มสามารถปรึกษาและพูดคุยกับผมได้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านข้างกันต่อว่าเป็นอย่างไรไปครับ มาครับคุณผู้ชมมาดูในส่วนของล้อนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับให้ความสวยงามเป็นอย่างมากเลยครับ มาพร้อมกับสีออกสีบอลเทานะครับผม ตัวนี้นะครับ รัดมาด้วยยาง Bridgestone นะครับผมขนาด สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับอันนี้เป็นสเปคเดิมที่มาจากโรงงาน ซึ่งหลาย ๆ ท่านได้ไปก็มีการเปลี่ยน upsize ขนาดล้อนะครับหากท่านใดชอบในการแต่งสไตล์ไหนเนี่ยสามารถทักสอบถามพูดคุยกับผมได้นะครับเรามีราคาพิเศษให้แน่นอนไปครับเดี๋ยวไปดูช่วงด้านบนกันต่อ อ่ะมาครับคุณผู้ชมมาดูในส่วนของด้านบนนะครับของเจ้า XLT ดี บี แอล นะครับตัวนี้นะครับสังเกตว่าลองดูครีบระบายอากาศด้านข้างนะครับ จะมาใน ลุคดำตัดกับสีโครเมียมนะครับซึ่งบ่งบอกคำว่าเทอร์โบนะครับตัวนี้จะเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับหรือเทอร์โบเดี่ยวของค่ายฟอร์ดเรานะครับและในส่วนของกระจกมองข้างนะครับจะให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถและตัวนี้นะครับกระจกมองข้างทั้งตัวที่เป็นหูช้างและตัวบานกระจกนะครับจะเป็นการปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็น push start นะครับแล้วก็เป็น smart keyless ด้วยนะครับในตัว XLT ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ที่ให้มา XLT ตัวนี้จะยังไม่มีราวหลังคานะครับถ้าหากคุณลูกค้าต้องการเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมอันนี้สามารถพูดคุยกันได้นะครับและ ในราวบันไดด้านล่างนะครับจะให้มาเป็นราวบันไดสีดำนะครับพร้อมกับตัวผิวหยาบกันลื่นด้วยนะครับคุณลูกค้า มีความสวยลงตัวครับกับสเปคเดิมๆที่ให้มาจากโรงงานค่อนข้างพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับชุดนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง ต่อครับว่ามีอะไรบ้างของสเปค เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้ เชิญครับมา ไป ในส่วนของด้านท้ายครับลูกค้าลองดูนะครับ ตัวนี้จะมีบันไดเดิมติดมาให้จากโรงงานนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการถอยนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ และ นี่ครับสัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล ที สีโครเมียมนะครับ ให้ความเรียบหรูเลยนะครับชุดนี้ ไฟท้ายยังจะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับผม มากับโลโก้ Ford ตัวใหญ่เห็นเด่นชัดเจนนะครับ พร้อมกล้อง มองหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้จะไปแสดงผลที่หน้าจอภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ และก็คำว่า Ranger นะครับที่ปั๊มมาที่ตัวกระบะเป็นตัวปั๊มจมนะครับ มาจากโรงงาน ในส่วนของฝากระบะนะครับ ตัวนี้ เราเปิดได้เลยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงบึกบึนครับ ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับ Ford NextGenRanger อ่ะมาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายด้านด้านในนะครับของเจ้า เอ็กซ์ แอล ที ดี บี แอล นะครับ หก เอ็ม ที นะครับคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งให้ความสวยงามเรียบหรูทีเดียวนะครับ สังเกตดูที่พวงมาลัยนะครับ จะมีปุ่ม ในการปรับเซตนะครับ ระบบนะครับ พร้อมกับ ตัวรมดำนะครับ เป็นดำเงานะครับ ตัดมาที่พวงมาลัยนี่ให้ความสปอร์ตเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ตัวนี้อย่างที่เรียนแจ้งไปครับ เป็น push start แล้วนะครับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นแบบ push start นะครับผมเห็นไหมครับ อ่าลองดูดีๆนะครับ ภายในคอนโซลด้านในเนี่ยมีความเรียบหรูมากครับ ทาง Ranger เราเนี่ยให้มาค่อนข้างดีเลยครับ บวกกับหน้าจอกลางนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ และความพิเศษนะครับ ตัวนี้แถมมาให้กับตัว Wireless Charge ด้วยนะครับผมมีมาให้ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นมาเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ยังจะเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผม ท่านใดที่ชอบความสนุกนะครับเร้าใจในการขับขี่แนะนำเลยครับ ต้องเกียร์ เอ็ม ที เท่านั้นครับ โอเคครับผม มาครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพามาดูเจ้า เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัว Open Cab นะครับ คันนี้เหมือนกันครับ เกียร์หก speed นะครับผม ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ แปดแสน เก้าพัน บาท เท่านี้ครับ ตัวนี้ อย่างที่เรียนแจ้งไปครับว่ารุ่น เอ็ม ที ของทาง NextGenRanger เนี่ยค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ยังไงเรียนเชิญนะครับ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยปรึกษากับทางผม The Best Ford นะครับ เบส ที่ปรึกษาการขายของ Ford ไซดาบี้เจริญนครได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ ยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนของเจ้าคันนี้อย่างที่เรียนแจ้งไปครับ คันนี้จะเป็นแบบ Open Cab นะครับ ก็คือเป็นตัวแคปธรรมดานะครับ กระบะตอนครึ่ง และในส่วนของโปรโมชั่นคันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์นะครับหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือชุดแต่ง ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถทักเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้ครับเรามีทางออกและโปรโมชั่นให้กับทุกๆเคสแน่นอน มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพา เดินดูรอบคันในเบื้องต้นและภายในห้องโดยสารนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างไปครับเดี๋ยวไปรับชมกัน นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับตัวนี้จะเหมือนตัวสี่ประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับตัวกระจังด้านหน้าที่มาพร้อมกับ เบสออนแบบโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ Ford ที่มีขนาดใหญ่นะครับเห็นชัดเจนนะครับชุดนี้ และตัวไฟตัดหมอกล่างนะครับก็จะเป็นแบบฮาโลเจนพร้อมด้วย เบ้าครอบแบบ C-clamp นะครับเหมือนกันกับตัว สี่ประตูเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้ขนาดล้อขนาดยางนะครับก็จะรัดมาด้วยยาง Bridgestone นะครับผม ตัวนี้ ขนาด สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้สเปคที่ให้มาจากโรงงานค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวครับนะครับในส่วนด้านข้างก็จะมีตัว คีบระบายอากาศนะครับคือ single turbo เทอร์โบเดี่ยวนะครับเหมือนกันนะครับกระจกพับ และปรับบานแบบไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ และมือจับ นะครับ ตัวเปิดปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้อย่างที่เรียนแจ้งครับ XLT เราจะไม่มีราวบันไดด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นหลังคาปกติพร้อมมาด้วยบันไดด้านข้างนะครับชุดนี้ สีดำด้านครับมีตัวกันลื่นมาให้ด้วยติดมาจากโรงงานมาเดี๋ยวลองมาดูด้านในครับว่า สภาพด้านในเป็นอย่างไรนะครับ แคปของทาง NextGenRanger เราค่อนข้างใหญ่มีความกว้างขวางนะครับสะดวกสบายครับคุณลูกค้าอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เบาะนะครับ สามารถขึ้นนั่งได้เลยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหนักประมาณเอ่อ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนะครับสามารถนั่งได้เลยอันนี้ยังไม่ได้ปรับเบาะขึ้นหน้านะครับแต่เห็นว่าไม่ได้อึดอัดนะครับตัวนี้สามารถนั่งได้สบายๆเลยนะครับ พร้อมกับตัวคอนโซลกลางด้านหลังนะครับจะมีตัวชาร์จ ไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะครับชุดนี้ ห้องโดยสารกว้างขวางครับคุมโทนมาด้วยโซนสีดำนะครับเป็นเบาะแบบผ้านะครับลวดลายที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างมีความสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับ เบาะจะเป็นทรงโอบนะครับค่อนข้างกระชับกับตัวผู้นั่งเลยคล้ายๆทรง bucket seat นะครับและที่พิเศษสำหรับตัว cab นะครับที่ค่ายอื่นอาจจะยังไม่ได้มีการทำเห็นไหมครับจะมี wireless charge ด้วย เห็นไหมครับคุณลูกค้านี่แหละครับคือออปชันที่ทาง Ranger เราให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับในความเหนือชั้น ที่ให้มานะครับ และด้วยตัวคอนโซลเองเนี่ยสังเกตดูดีๆครับค่อนข้างมีความพรีเมียมอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์หรือหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ multifunction ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะครับ ตัวหน้าจอเองก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับในทุกๆรุ่นของ Next Gen เลยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับสเปคของเจ้า NextGenRanger XLT ทั้ง สอง คันนี้ทั้งตัว Open Cab และ สี่ ประตูนะครับที่ผมมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าทุกๆท่าน เรียนกันตามตรงครับ หากชอบในการรีวิวของช่อง The Best Ford นะครับสามารถทักเข้ามาปรึกษากับผมได้นะครับเบสที่ปรึกษาการขายของไซดาบี้เจริญนครนะครับ ตรงไปตรงมาครับ ดันทุกเคสนะครับ ยังไงเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมอาจจะต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันว่า อี พี หน้าผมจะมีโปรโมชั่นดีๆ และ รถตัวไหนมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าได้รับชารับทราบรับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ